คุณพ่อคุณแม่เองผมเปรียบเป็นเหมือนไฟฉายเรามีเราเป็นไฟฉายกันคนละกระบอกหน้าที่ของเราคือเราส่องแสงสว่างออกไปให้ลูกได้เห็นชีวิตของเขาและที่สำคัญได้เห็นตัวเองจากการที่เราส่องแสงสว่างให้กับลูกนะครับซึ่งคุณพ่อเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันเราช่วยกันส่งออกไปแบบนี้ที่จะทำให้ลูกมองเห็นอนาคตมันเหมือนกับมีคำที่บอกว่าคุณพ่อให้ทิศทางคุณแม่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงเป็นพลังที่ผลักดันแต่บังเอิญว่าเราสองคนมีความคิดในการเลี้ยงลูกที่ต่างกันเขาจะสับสนนะผมเขาจะสับสนว่าสุดท้ายแล้วจะต้องเดินยังไงจะต้องคิดยังไงจะต้องรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการที่เราต้องถอยกลับมาทั้งคู่เลยแล้วก็เคลียร์กันให้ลงก่อนว่าเราจะเอายังไงครับผมคุณเคลียร์ได้เร็วแค่ไหนลูกคุณสบายขึ้นมากเท่านั้นความสัมพันธ์เป็นหลักการสื่อสารการที่ผู้ชายกระทำกับผู้หญิงการที่ผู้หญิงกระทำกับผู้ชายการแสดงความใส่ใจการแสดงความห่วงใยการตอบสนองต่อความคิดที่ขัดแย้งทุกอย่างล้วนเป็นต้นแบบที่น้องๆเขาจะซึมซับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณพ่อคุณแม่ผมอยากให้ตั้งใจฟังดีๆนะครับผมเรามีความคิดในการที่จะสนับสนุนลูกหรือเลี้ยงลูกที่ต่างกันแล้วเราก็โอเคคุยกันไม่ลงจนสุดท้ายเราถอยกลับมาคนละก้าวแล้วมาคุยกันว่าจะเอายังไงแล้วต้องจบภายในคืนนี้ให้ได้พอจบคืนนี้เราจะดำเนินในการเลี้ยงลูกในแบบที่เราตัดสินใจในคืนนี้นะพอเราเริ่มตัดสินใจแบบนี้ได้เช่นโอเคผมเอาตามคุณก็ได้ผมเอาตามภรรยาของผมแต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราเริ่มเลี้ยงด้วยทางที่เราได้ตัดสินใจซึ่งไม่ใช่ทางของผมนะครับผมตามทันไหมครับไม่ใช่ทางของผมเป็นทางของภรรยาของผมพอเราเริ่มเลี้ยงลูกด้วยเวนั้นปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีการผิดพลาดครับผมเห็นด้วยไหมครับผมมันจะมีข้อผิดพลาดแน่ๆมันจะมีแบบประมาณว่าเห็นไหมเลี้ยงแบบนี้ลูกมันก็เลยตอบเรามาแบบนี้ไงเห็นไหมมันเลยไม่เห็นสิ่งสำคัญความสำคัญเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ชัวร์ๆซึ่งเมื่อเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ตั้งใจคือจุดนี้ครับผมมันควรจะเป็นความรับผิดชอบของผมด้วยผมเองไม่ควรจะบอกกับภรรยาของผมว่าเห็นไหมก็บอกแล้วว่าอย่าเลี้ยงแบบนี้ผ่านไปแค่หนึ่งวันเองกลายเป็นแบบนี้แล้วยิ่งเป็นแบบนี้เรากำลังล้มกระดานเหมือนไม่ได้ชัดเจนไปด้านด้านใดด้านหนึ่งครับผมดังนั้นคุณเลือกตัดสินใจออกมาได้ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามถ้าการตัดสินใจไม่ได้มาจากเวหรือวิธีที่ตัวคุณเองเลือกครับผมเมื่อคุณ jump in นะคุณต้อง all in กับสิ่งนั้นเลยมันเป็นเหมือนความรับผิดชอบของคุณเต็มๆด้วยเหมือนกันมันถึงจะเรียกว่าการเลี้ยงลูกในทางเดียวหรือลงเรือลำเดียวกัน